สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูนกนะคะ หรือคุณครูนิถาพรวงสุวรรณค่ะ วันนี้เรามาดูนะคะว่าคุณครูจะสอนเรื่องอะไรนะคะ วันนี้เด็กๆหยิบหนังสือชุดกิจกรรม บุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก หยิบได้ยังเอ่ยโอ้หยิบแล้วใช่ไหมคะ หยิบแล้วเด็กๆเปิดค่ะเปิดไปหน้าที่ 24ค่ะเด็กๆ24เจอแล้วยัง24มี2กับ4เยี่ยมมากค่ะเด็กๆเปิดแล้วใช่ไหมคะ เปิดแล้วทีนี้เรามาดูหัวข้อนะคะ คำสั่งให้เราทำอะไรนะคะ โตขึ้น หนูอยากเป็นอะไรนะคะ ให้เด็กๆวาดภาพระบายสีอาชีพที่เด็กอยากเป็นและเล่าเรื่องประกอบนะคะ อาชีพที่ฉันใฝ่ฝันเอ๊ะอาชีพอะไรนะ ดูนะคะสัญลักษณ์ของคุณครู โอเคนะโอเคค่ะ ให้เด็กๆวาดภาพอาชีพที่ ฉันใฝ่ฝันอยากจะเป็นเอ๊ะเด็กๆโตขึ้นเด็กๆอยากเป็นอะไรคะ อย่างเช่นคุณครูนี้ อยากเป็นอะไรดีนะ
นกค่ะ
โตขึ้นคุณครูอยากเป็นคุณครูค่ะ คุณครูนกนะคะอยากเป็นคุณครู โอ้วิชาศิลปะมาแล้วนะคะ คุณครูนกผมขนาดนี้นะลูกนะเติมหูหน่อยนึงว้าว คุณครูใส่ต่างหูด้วยนิดนึงตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด โอเค เติมตาหน่อยนึง นะคะ ใส่ขนคิ้ว ปัดขนตาหน่อยนึงว้าวเสร็จแล้วนะคะ เติมจมูก ใส่ปากเอ๊ะบูดหรือเปล่าไม่บูดนะคะหน้าไม่บูดเห็นไหมคะยิ้มแล้ว ใส่ผมหน้าม้านิดนึง เด็กๆวาดสวยๆนะคะคุณครูเชื่อว่าเด็กๆต้องวาดสวยกว่าคุณครูแน่เลยมาดูกันนะคะว่าเราจะวาด อาชีพที่คุณครูอยากเป็นก็คืออาชีพคุณครูณปัจจุบันนี้อาชีพในฝันไม่ต้องฝันแล้วฝันที่เป็นจริงแล้วนะคะ ตอนนี้มาแล้วนะคะ ช่วงลำตัวคุณครูมาแล้วมาแววมาแววเด็กๆพร้อมยังเร็วๆเนาะ ว้าวว้าวว้าว ดูนะคะดูนะคะ ไม่ยากเด็กๆอยากฝันโตขึ้นอยากเป็นอะไร โอเค โอ้ ด้านล่างมาแล้วลูกด้านล่างมาแล้ว กระโปรงตัวสวยนะคะ ว้าวมีโบด้วยมีโบด้วย ว้าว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 เด็กๆวาดได้เลยนะคะสามารถวาดได้ตามจินตนาการนะคะไม่ต้องเลียนแบบของคุณครูนะคะอันนี้คือตัวอย่าง นะคะคุณครูวาดให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างส่วนของเด็กๆเด็กๆอยากจะเป็นโตขึ้นอยากเป็นคุณหมอ อยากเป็นพยาบาลอยากเป็นตำรวจอยากเป็นทหาร อันนี้เด็กๆสามารถวาดได้เลยนะคะ เด็กๆดูนะคะ อันนี้แค่ตัวอย่าง ใจเย็นๆนะคะวิชานี้ต้องอดทนนะคะอดทนเวลาวาดภาพนี่ต้องอดทน เด็กๆสามารถวาดเองได้นะคะ วาดได้เลยคุณครูเชื่อนะคะว่าของน้องต้องโอเคแน่เลยต้องสวยกว่าคุณครูแน่เลยค่ะ นะคะเด็กๆสังเกตนะคะ เวลาเด็กๆลบนะคะต้องลบให้สะอาดนะคะลูกนะคะ ลบให้สะอาดถ้าไม่สะอาดแล้วมันจะเป็นร่องรอยเส้นอยู่นะคะ เด็กๆทำได้นะคะหนูทำได้อยู่แล้วอาชีพในฝันของเด็กๆนะคะ เด็กๆจะวาดไปกับคุณครูก็ได้นะคะพร้อมกับคุณครูก็ได้หรือ เด็กๆจะวาดภาพของเด็กๆเอง นะคะตามจินตนาการได้เลย เติมคอเสื้อนิดนึง เห็นไหมคะ ว้าวมีโบด้วยสวยไหมคะเด็กๆสวยไหมคะ อ้าวเห็นไหมเกือบลืมเลยค่ะ นะคะต้องมีขาด้วย ขาของเรานี่ต้องมีกี่ข้างนะ มีคนตอบมาแล้วว่าสองข้างนะคะ นะคะสองข้างโอเคไหมคะเด็กๆสวยไหมคะถ้าสวยตบมือให้ครูนกหน่อยค่ะ เด็กๆคะเสร็จแล้วที่แน่นอนเลยเด็กๆลืมไม่ได้เลยก็คือต้องระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ จัดไปนะคะ จัดแล้วอย่าลืมส่งคุณครูด้วยนะ ขอบคุณค่ะ